แกงไตปลา กินกับไก่ทอดชาเย็นในรูปแบบของคนใต้นี้มาครับทุกคนอร่อยไปด้วยกันนะครับ ร่อยร่อย มีไข่ครอบมาด้วย เข้มข้น เข้มข้นมาก ถูกต้องมากเลยนะทุกคนเนาะ กิน ไก่ทอดกับ ขนมจีนอะ ผักชีลาว ตามด้วยการดูดชา ว้า มันเข้ากันจริงด้วย มันแบบ เหมือน กินรสจัดๆมาเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มากินความแบบกรอบๆเป็นคริสปี้ของไก่ทอด แล้วก็ตบท้ายด้วยความแบบ ชาถ้าเป็นแบบชาใต้เลยก็จะแบบ ไม่ค่อยหวานก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง ไข่ครอบเนี่ย มันก็จะหนึบๆนะทุกคน อันนี้ก็ของพี่เก่งชัชยะแหละ เค็มนิดๆเอามากินกับพวกขนมจีนอย่างเงี้ยก็โอเค หรือน้ำราดเราน้อยไปหน่อย <laughs> อันนี้ก็ชาไทยเซเว่น ไปสั่งชาไทยเนี่ยเคยเห็นโพสต์หนึ่งคนไหนไม่รู้ไปโพสต์ทุกคนว่าไปสั่งชานมเย็น ของเซเว่นมันเลยได้เป็นชานมไต้หวันแต่พนักงานก็บอกว่าไอสีส้มๆนี่แหละ กี้ก็เลยแบบว่าจำฝังใจสุดท้ายเวลาไปสั่งของเซเว่นก็เลยต้องบอกว่า เอาชาที่มันสีส้มๆอ่ะเอาไทยสีส้มๆ ตัดปัญหาการสั่งผิด จะชาไทยชานมชาอะไร คนภาคอื่นถ้าเกิดยังไม่เคยลอง กินขนมจีนกับไก่ทอด ลองดูนะครับ เข้ากันขนาด ไม่ต้องไตปลาก็ได้นะคิดว่าเป็นแบบฟิลน้ำยาขนมจีน แต่จริงๆเป็นกะทิ แบบน้ำยาใต้อะกะทิใต้อะก็เข้ากัน เผื่อบางคนไม่กินแกงไตปลา ก็เราครับหมูมากิน บางวันนะทุกคน เตรียมของมาวางไว้ข้างๆก็มีลืมกินก็มีครับ แบบเหมือนมันโฟกัสอยู่แต่ข้างหน้าอย่างเงี้ย อยู่ดีๆหน้าก็เป็นผื่นไม่รู้เป็นอะไรครับทุกคน ไม่ใช่สิวนะ เป็นผื่นแพ้ ร้อย ได้แรงโอ๊กเนี่ย <laughs> เวลาลงคลิปกินอาหารใต้อย่างเงี้ยก็จะมีคนชอบนึกว่ากี้เป็นคนใต้ มันเข้ากันมากทุกคนเข้ากันจริงๆ บางคนก็ทำกินเลย ฉีกลงไปเลย มับ อาหารเช้าของคนใต้นะเนี่ย หัวเช้า เคยไปเที่ยวที่หนึ่งที่ระนองเคยเล่าแหละ รีสอร์ทเขาเสิร์ฟเป็น ขนมจีนมาตอนเช้าเรางงเลย แต่ก็มีคนพี่คนใต้มาพูดนะว่า จริงๆมันก็ไม่เช้าสำหรับคนใต้นะเพราะว่าเขาลุกขึ้นไปกรีดยางตั้งแต่แบบตีหนึ่งตีสองตีสาม กลับมา 7-8 โมงก็คือเป็นเหมือนจะเป็นข้าวเที่ยงของเขาแล้วเงี้ย เพราะเขาไม่ได้ตื่นตอนแบบ7-8 โมง ร้อย แป้งไก่นี่แหละอร่อยนักแหละ สุดจะฟิน <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้ กินอร่อยไปด้วยกันนะครับก็เป็นอีกวัฒนธรรมการกินแบบหนึ่งเนาะสำหรับคนภาคอื่นอาจจะแบบไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เช่นอีสานกินก๋วยเตี๋ยวกับกะปิอย่างเงี้ยครับ ภาคใต้เขาก็จะนิยมกินแบบเนี้ยขนมจีนไก่ทอดชาเย็นเป็นอาหารเช้าไปด้วยกัน ก็เป็นรูปแบบวัฒนธรรมการกิน อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเลยลองกินแล้วก็คือชอบเลยสามอย่างนี้คู่กันแล้วแบบลงตัวลงตัวนะครับ นะอ่ะวันนี้ลาเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนกินแซ่บกินนัวไปด้วยกันขอพูดสโลแกนหน่อยวันนี้ <laughs> กินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย